สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ 6 เดือน 6 ปีพ.ศ. 2565 ครับ ก็ขับรถจาก Cholburi จะไปอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีละครับวันนี้จะไปตัดทุเรียนชะนีครับชะนีแก่แล้วครับที่โป่งน้ำร้อนไปกันเลยครับ ทุเรียนที่อำเภอโป่งน้ำร้อนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันจะแก่ช้ากว่าอำเภออื่นๆของจังหวัดจันทบุรีครับเพราะว่าที่นี่มันเป็นที่สูง อากาศเย็นทุเรียนแก่ช้าการตัดและก็การรับทุเรียนก็ต้องมีความชำนาญละครับ
ก็รับเก่งนี่ รับเป็นอาชีพนี่นะ
ทุเรียนชะนีที่สวนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมต้นนี้มันปลูกมาประมาณสัก30กว่าปีแล้วครับมันเลยสูงเป็นชะนีต้นแก่
อ๋อ เนื้อใช้ได้แล้วใช่ไหม ชะนีตอนนี้ราคาเป็นไงบ้างอะ
ราคาทุเรียนก็ขึ้นลงเหมือนหุ้นเลยครับแต่ละวันราคาไม่เท่ากัน
50-60 ที่ปากสวนอ่ะ
ชะนีเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ส่งออกต่างประเทศเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะกินภายในประเทศละครับชะนีเนี่ยนะครับถ้ากินตอนช่วงที่มันห่ามๆจะอร่อยมาก
อ๋อตลาดมันก็ยังอยู่เป็นร้อยนะ 150หรือ105 บาท อ๋อ150
หมอนเหรอ
ชะนี
ชะนีถ้าปล่อยไว้ให้งอมแล้วมันจะขมครับไม่อร่อย
โอ้เบา
ทุเรียนยิ่งต้นเก่าต้นแก่เท่าไหร่นะครับเนื้อจะอร่อยแล้วก็เปลือกจะบาง
ไปโน่นนั่งกัน
ความแก่ก็ได้ที่แล้วครับเดี๋ยวจะตัดไปสัก 2-3 เข่งแล้วครับจะเอาไปขายที่ Cholburi ราคาที่ขายก็กิโลละ80 บาทแล้วครับ การรับทุเรียนต้องใช้กระสอบเก่าๆพับเศษ3/4ถือด้านพับไว้เนี่ยนะครับแล้วก็เอาชายไว้คอยรองรับเมื่อโยนทุเรียนลงมาเนี่ยนะครับก็ต้องสะบัดทุเรียนให้มันไปแรงเหวี่ยงไปตรงหว่างขาคนตัดก็ต้องยื่นแขนออกไปแล้วก็ตัดด้วยมือเดียวเนี่ยนะครับการตัดก็ต้องตัดเอามีดคมๆ
มันออกไม่พร้อมกันหรือต้องเคาะทุกลูกเนี่ย
ตัดขั้วทุเรียนถือด้วยมือเดียวหันมีดเข้าหาตัวนะครับการตัดก็ต้องฝึกทีเดียวนะครับข้อสำคัญมีดต้องคมถ้ามีดไม่คมจะตัดยากคุณยุเนี่ยนะครับเขาก็เนี่ย เอาว่าเขาตัดเก่งก็แล้วกันนะครับเนี่ยตัดแล้วก็โยนลงมา
มีดไม่คม
คุณสมชายรอรับดูด้านล่างเนี่ยนะครับก็รับด้วยความชำนิชำนาญเอาเป็นว่า เป็นชาวสวนก็ต้องฝึกขึ้นต้นไม้ตัวต้องผอมตัดทุเรียนให้เป็นรับทุเรียนให้เป็นคือเป็นทั้งรุกทั้งรับนะครับ
ชะนีขั้วมันไม่ค่อยเหนียวหรือไง
จ้ะ ถ้ารับไม่นี่ก็คั่วหัก
ทุเรียนก็ราคาดีมาหลายปีแล้วครับเพราะว่าทุเรียนที่จันทบุรีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะส่งออกไปยังประเทศจีนเป็นส่วนมากแต่ชะนีเนี่ยส่วนใหญ่กินในประเทศครับไม่ได้ส่งออกเท่าไหร่ที่ส่งออกมากที่สุดก็คือหมอนทอง
ทำไมไม่ไปนั่งอย่างนั้นนะเพื่อนหมด
การฝึกฟังเสียงทุเรียนก็เป็นความจำเป็นและเป็นความชำนาญของคนตัดทุเรียนครับ เสียงต้องโพรกโพรกนะครับ ถ้าเสียงแน่นๆตันๆแสดงว่ายังอ่อนอยู่ ทุเรียนถ้าเก็บไว้ให้แก่เนี่ยน้ำหนักมันจะหายไปเยอะมากนะครับ
ได้หลายลูกอยู่
จากการตัดไปจนถึงทุเรียนสุกเนี่ยน้ำหนักหายไปประมาณ 10% กว่าเลยนะครับ
ก็ปีสองปี เสื้อมาคลุมเหรอ
แม่ค้าพ่อค้าทุเรียนจึงต้องบวกราคาขายเข้าไปจากการที่ซื้อจากสวนเนี่ยก็ต้องบวกเข้าไปประมาณสัก 3-40% ละครับ ไม่งั้นจะขาดทุนเพราะว่าน้ำหนักมันหายไปเยอะจนกว่าทุเรียนจะสุก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ